บ่หมายถึงว่าเฮาก็เอาไปเสี่ยงฝัน
อ๋อ
แต่ว่าเจ้าของซื้อลอตเตอรี่ไว้นะฝันว่าได้ สาธุถ้าแม่นสองตัวนี้ก็ขอให้ฝันได้ท่องอิหยังไปสั่นแล้ว ฝันว่าคนมาดึงท่องให้เนาะเอ้าเจ้าก็ดึงท่องให้ข่อยเป็นจังซั่นจังซั่นดึงมาเทื่อละดึงมาเทื่อละ
อ๋อ
ดึงมาสามเทื่อนี่ล่ะ
อันเจ้าฝันกว่านี้บ่นี่
แม่นฝันนั่น
หมายความว่าเจ้าอันจากที่น้องแมวอะจับไอ้โชคให้สองคู่แล้วนี่
แม่นข่อยเลยซื้อลอตเตอรี่ไว้
ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่
แม่นกับซื้อไว้และละเจ้าของ
แล้ววันนี้เอาไปเสี่ยงฝันอีก
แม่นค่ะ
ฝันว่า
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ได้ละ
สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีวันนี้ก็เป็นวันที่ 25 นะคะท่านผู้ชม กลับมาจากอุดรนะคะ ก็เดินทางมาที่ร้านของมาดามเลนะคะ มาดามคอฟฟี่นะคะ เดี๋ยวจะไปถามตัวเลขแนวทางดูนะคะว่างวดนี้มาดามฝันดีหรือเปล่าเนาะร้านมาดามขายกาแฟเด้อพี่น้อง ขนมปงขนมปัง สวัสดีค่ะ
ลิซ่าลิซ่าลิซ่าโอ้กำลังหาอีเหมียวคือเก่ามันคือนอนอยู่นี่เนาะ
โอ้ หาไผเกาะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเจ๊ตังสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีมาดามเลจ้า
สวัสดีจ้า อันโอ้ยบ่ฝันเด้
จะได้มาดาม
แต่ว่าพี่จะให้แมวคาบให้
ฮะ
แมวตัวนี้มันกินข้าวโพดไหม
หืม
มันมากินผักกินผล้ไม้ไหม
โอ หมายความว่าไอ้ให้น้องแมว
จ้า
นำโชคให้บ่
แม่นค่ะ
มาสิถามความฝันมาดามฝันไหมฝันดีหรือเปล่า
อันงวดนี้บ่ฝันไหมค่ะ มีแต่งวดก่อนๆล่ะที่ฝันอีหยังก็32แล้วมาออกอีกงวดนึงอ่ะออกมาออกงวดเมื่อกี้นี่แม่นบ่นั่นล่ะฝันแค่นั้นล่ะแล้วก็บ่ฝันอีกเลย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วบัดทีนี้อั่น
อ๋อ
เจ้าของบ่ฝันเจ้าของเลยว่าโอ้ยแมวตัวนี้มันแปลก
อืม
หนึ่งมันกินข้าวโพดเอา ผลเอาปลาทูให้กินเห็นบ่ค่อยอยากกินเด้
ค่ะ
แต่ว่าเป็นหัวอาหารเม็ดมันกินอยู่แต่ว่า
อืม
มันมักกินข้าวโพดกินกล้วยกินผลไม้ไปจั่งซั้นแหม
อืม เอาแมวคือมักผลไม้เนาะบ้านนี่
เออก็จังว่ามันเป็นแปลกๆเห็นมันเป็นแปลกๆก็เลยเอา
ค่ะ
อันเฮ็ดเลข
อืม อ๋อ
1ฮอดเลข0
บ่ให้เพิ่นคาบบ่
อัน แม่นให้เพิ่นคาบ
เออ
อันตอนนั้นมันนั่น
เอ้ยบ่แน่เด้อแมวก็นำโชคอยู่เด้
มันคาบให้นั่น มันออกเลขลาวเนาะลองทดลองเฮ็ดเล่นว่าให้มันนั่นคาบเลขลาวกันน่ะพะนะ
อ ค่ะ ค่ะ
เข้าแม้ตอนนั้น บัดทีนี้อัน
อืม
ใกล้วันพระเจ้าของก็เลยเอาอันคาบเลขอันคาบวันที่1เมษาให้กันน่ะก็เลยวาจั่งซี้
อืม ค่ะ
เพิ่นเลยคาบให้สองเทื่อ คาบครั้งแรกนั่นได้24คาบครั้งที่สองได้15
อืม คาบสองเทือ
แม่นค่ะเพิ่นคาบให้สองครั้ง
ครั้งแรกได้14
บ่ 24
โอ้ 24
จ้ะเพิ่นสิคาบมาเป็นสองอันจั่งซี้เลยแหมค่ะแบบคาบให้แบบงงๆเลยอะ
คาบเทือเดียวได้สองอัน
แม่นได้สองอันเพิ่นก็เอ้าคาบแหน่เพิ่นก็คาบง่ายๆเลยเดะบ่ได้แบบมีบังคับมีหยังมันเป็นแปลกๆแหม
ตัวเลขคือ 24 อ๋ออยู่อยู่บ่อยู่บ่ไปไสแล้ว
แล้วบัดทีนี้อั่น จั่งว่าเพิ่นแต่เก่าเพิ่นนอนอยู่แถวนี้ล่ะคือบ่เห็นบุนี่
ค่ะ อืม
อันเทน้ำแข็งลงเมื่อกี้ถูกเพิ่นไปทางใดบุ
จักงวดแล้วคะมาดาม
ฮะ
จักงวดแล้ว
อันงวดแรกแล้วแต่ว่าอัน
อืม
ครั้งก่อนน่ะมันเป็นเลขลาวเนาะ
อืม
เจ้าของก็บ่ซื้อกับมันบ่เชื่อ
คือ ไอ้คาบครั้งแรกเลขเล่า
เป็นเลขลาวเข้าเป๊ะ
มันเข้าเป๊ะ
แม่นตรงๆเลย
ตัวใด
64ตอนนั้นมันออก
โอ
หว่างเร็วๆนี่ล่ะเข้าไปเบิ่งย้อนหลังมันก็ได้มัน
้ ค่ะ ค่ะ
เจ้าของก็เลยเอ้า มันก็เป็นแปลกๆมันกินข้าวโพดเจ้าของนั่งกินข้าวโพดอยู่มันก็มาแบบมามองจั่งซี้นะก็เลยเอาอั่นแกะให้มันมันละกินว่าซั้นบัดนี้ก็เลยหักปากให้มันเจ้าของก็ถ่ายคลิปลงอยู่มันก็กัดๆๆๆกินมันมักหลายมันมักข้าวโพด
อืม อืม ค่ะ อืม อื ม แสดงว่ามักกินข้าวโพด
แม่นกินข้าวโพดกินกล้วยกินผลไม้วางแอปเปิลให้จั่งซี้
ข้าวโพด ข้าวโพดเหลืองข้าวโพดขาวก็กินได้
ข้าวโพดขาวจั่งซี้แหมค่ะข้าวโพดขาวเห็น
อืม ก็กินแบบไทเฮาเนาะ
เออก็เลยว่าเอ้าแมวอิหยังคือกินอั่นจั่งซี้จั่งซี้นะ
<laughs> อืม เออแมวมักกินข้าวโพดบ้านพี่น้องมักกินข้าวโพดบ่คอมเมนต์มาหน่อยเด้อ
บ่ งงนะเห็นมันเป็นแปลกๆก็เลยเอาลองจับกันน่ะ
เออ ส่วนมากสัตว์นี่จะไม่กินผลไม้เด้เนาะจะไม่กินพวกพืชพวกไอ้นี่สิแหม
จ้ะ แต่ว่านั่นอิหยังเกาะมีแมวพระอาจารย์อิหยังกินลวกผักกินหยังนั่นแหมเอ้าก็เห็นเฮ้ยมันแม่นอยู่บ่จั่งซี้เจ้าของก็
อืม มันอาจจะแบบว่าเขาเจ้าสอนให้กินแบบนี้หรือเปล่า
ยังงงจั่งซี้นะ
เนาะ
อืม แต่ว่าอันนี้เจ้าของบ่ได้สอนเดะ
แต่ว่าแมวตัวนี้อยู่กับมาดามแม่นบ่
แม่นค่ะหมู่เอามาให้
โดนไปค่ะ
ก็สิ3 เดือนแล้วมั้ง
อ๋อเพิ่งมาได้นี่เนาะ
แม่นค่ะเพิ่งมาใหม่เดะ
โอ้ตัวผู้หรือตัวเมีย
เดี๋ยวเด้อบ่แม่น เดี๋ยวไล่ก่อนกุมภามีนาโอ๊ยบ่ทันได้3เดือนซ้ำ2เดือน
อื ม ให้โชคมาแล้วคือตำลาว
ให้ อันตำลาวแม่นเพิ่งให้เพิ่นคาบมันเป็นแปลกๆเลยให้เพิ่นคาบ
อืม อืม
แต่ว่าเพิ่นมาอยู่นำนั่นลอตท้ายลอตเตอรี่น่ะถูกมาเรื่อยๆ
อื
ถูกเลขหน้า285อัน32มาหั้นก็ถูกอยู่
ม เอ้าแสดงว่า
3 ใบ
ตั้งแต่น้องแมวมาอยู่นำเจ้ามีโชคบ่
แม่น แม่นมีโชคเรื่อยๆเลย
แสดงว่าถูกกี่ครั้งแล้วเลขนี่
แล้วก็เจ้าของบ่ฝันเดะบัดทีนี้แต่ว่าหาก ซื้อจั่งซี้มันบ่
อืมมันถูกโลด
ถูกจั่งซี้แหมถูกโลด
ดวงเขาเลย
แม่นค่ะลอตคือลอตเตอรี่แบบว่าเราตามตัวเก่าไว้จั่งซี้นะ
อ๋อ ค่ะ
เลยถูก
น้องแมวนำโชคนะคะเป็นน้องแมวของมาดามนะคะ
โอ้ตัวนี้เจ๊ตังค์มา
มาอยู่ด้วยประมาณ
แป๊บหนึ่ง
หลายงวดแล้วเนาะ
ฮะ เออเออโอเคโอเคโอเค
ค่ะ เดี๋ยวรอติดตามดูกันนะคะว่าตัวเลขของ
เออโอเคโอเค
น้องแมวงวดนี้จะปังหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆนะคะงวดแรกเข้าตำลาวนะคะ
ได้ได้ได้เอาแค่นี้ละเจ๊ตังคุยเจ๊ตังก่อน
เดี๋ยวรอดูนะคะว่า ตำไทย จะปังไหมในงวดวันที่1 เมษายนนี้นะคะ
โอ้ยเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อไปหาเพิ่นมาแป๊บนึงก่อน
ฮะ ไปตามหาแมวบ่
ต้องอยู่ในบ้าน นะ
เอามาโซ่ FC มันบ่
เอออยากโซ่อยากโซ่อยากให้โซ่
อยากให้เห็นมันบ่
แม่นอยากให้เห็น
โอ้เอามาเบิ่งก็ดูหน้าตาเป็นจังได หน้าตาเป็นจังไดเนาะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะท่านผู้ชม เอานำโชคท่านผู้ชม
จ้ะ
ปาดสวัสดี
สวัสดีค่ะนะลูกอ่ะ
FC หน่อยจ้าชื่ออะไรเนาะนี่
สวัสดีค่ะว่ามีข้าวโพดเนาะ ทะเลเขาซื้อข้าวโพดมาเจ๊ตังซื้อข้าวโพด
ถ้าเลขเขาเดี๋ยวเจ๊ตังซื้อข้าวโพดมาเลี้ยงเด้อ
โอ้ เจ๊ตังซื้อข้าวโพดไม่กินเด้อ
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันหนึ่งสองสามปาดคือเป็นตาแพงแท้
จ้า จ้า
มาดาม แมวเจ้าคืองามแท้โอ้เดี๋ยวถ่ายรูปกันโอ้ยคักขนาดเลยแหม
15กับ 24นะคะ
ฮะ ตัวไหนตัวไหน
15กับ24
ได้มาจังไดนี่เอาเว้าสู่
อัน
FC ฟังไหมก็ดู
ตัวนี้ราคาเพิ่นคาบให้ แบบว่านั่น แรกๆนั่นเพิ่นได้24บ่
ค่ะ
คาบกันที่สองนี่15แม่นบ่ ก็เลยเอาอัน ก็เลยเลข1กับเลข5นี่ อันถ้าสามตัวนี่ สิตัวใดจังซี่นะ
ตัวใด
เออ
โอ
เพิ่นก็เล้ยคาบอันเลข5มาใส่ ให้จังซี่นะแต่ว่าเลขเพิ่นน่ะมี24กับ15 ก็ 524
เป็นตัวใดบัดนี้ สามตัวมาดามเอาตัวใด อ๋อ 3 5 2 4
524นี่นะ เออ 524 425 แต่ว่า
โอ้ตาหักขนาดเลย
เลขนั้นเพิ่นคาบให้แค่สองชุดเด้อจ้ะ
ค่ะ
เออ
คาบให้สองชุดบ่มาดาม
แม่นค่ะเพิ่นคาบให้สองครั้ง
ค่ะ คาบให้สองครั้ง
ค่ะ
เลขอะไรนะ
เพิ่นอยากคาบของเพิ่นเอง คาบ24
ค่ะ
กับ15
24กับ15ค่ะ
จ้ะ
ป๊าด
ให้ เพิ่นคาบก่อนวันพระ
ค่ะ
อัน
เป็นตะแพงเนาะแมวคือเป็นตะหักแท้
จ้ะ
ป๊าดเป็นตะหูจักความแท้เนาะ
บ่ดื้อเด้ เออ กินข้าวโพดไหม
สีอะไรนี่สีอะไรนี่
ค่ะ
สีหยังนี่เขาเอิ่นสี
สีอย่างสี
เทาบ่
เทาบ่
โอ้แมวมันสามสีบ่นี่
เอา จ้ะ
เฮ้ยมาดาม
ค่ะ
สามสีบ่
จ้ะ วัคซีนฉีดเรียบร้อยแล้วเนาะลูกเนาะเออวัคซีนฉีดแล้ว
บ่
หูเด้
ฉีดวัคซีนนี่เข็มเท่าไหร่มาดาม
จ้ะ อัน350จ้ะ
ถ้าเขาไปฉีดวัคซีนมันบ่
ฉีดวัคซีน จ้ะ
นะคะท่านผู้ชมก็จะงวดนี้นะคะไม่ใช่เรียกฝันเนาะมาดามเนาะ
เรียบร้อย จ้ะ เฮ็ด บ่ค่ะพอดีเห็นเพิ่นคาบอันเลขเล่าเขา
ค่ะ
ก็เลยอัน คอนเลขไทยกันนะแต่ว่าก็บ่ได้คอนเพิ่นอันบ่อยๆอิหยังสินะเฮาก็เลยฟาดไทยเลย
นานๆที
ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่ค่ะ
งวดนี้ซื้อตัวไหน
ก็ซื้อนำเพิ่นนี่แหละค่ะ15กับ24นี่
ซื้อไว้แล้ว
แม่นค่ะซื้อลอตเตอรี่ไว้
ค่ะ
จ้ะ
มาดามซื้อไว้แล้ว จัดไว้แล้วนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นรัฐบาลไทยงวดแรกบ่
ค่ะ ค่ะงวดแรกของเพิ่น เพราะว่าตัวเองก็บ่ฝันเลยเดะ
ตั้งแต่ได้แมวนำโชคมานี่ มีโชคก็คือถูกลอตเตอรี่หลายครั้ง
แม่นค่ะถูกลอตเตอรี่ค่ะถูกกันเลขหน้าจั่งซี้แหน่ถูกเลขท้ายมั้งหั้น32ก็ถูก ก็ตามตัวเก่าเจ้าของฝัน
32 ได้กี่ใบ
ได้3ใบ
ป๊าดเจ้าคือหมานแถมมาดาม
จ้ะ <laughs>
ถือว่าหมานอยู่ด้วยเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าได้
แต่ว่าแปลกถูกแต่ลอตเตอรี่แหมถูกลอตเตอรี่เดะ
ตั้งแต่
อืม
ก็ถือว่าเป็นคนมีดวงมีโชคเอางวดนี้ขอให้ถูกรางวัลที่ 1
ค่ะสาธุ เอาข้าวโพดเยอะๆเลยหนูชอบข้าวโพด
ถ้าตัวนี้ออก FC เขาจะให้ข้าวโพดเด้อเนี่ยเนาะน้องเหมียวชื่ออะไรนะคะ
อืม จ้ะไม่มีข้าวโพดให้เลย ลิซ่าจ้ะ
น้องลิซ่า
จ้ะลิซ่า
ป๊าด
ลิ
ลิ
ซ่า
ซ่า
อืม
โอ้ยเป็นตาหู้คัก
จ้ะ
เนาะ
หมูเพิ่นมักนอนแถวนี้ล่ะมันเย็นเอาลูกไป
อู้ งามอีหลี บ่ได้งามได้มาดาม
จ้ะไปเอิ้นหาเพิ่นเพิ่นเข้าไปนอนอยู่ในบ้าน
เนาะ อ่ะก็ ย้ำตัวเลขนะคะเป็นตัวเลขของน้องลิซ่าตั้งแต่มาอยู่ด้วยมาอยู่ดิ2
ค่ะ
เดือนกว่าใช่ไหม
ค่ะประมาณ2เดือน
2 เดือนกว่าตั้งแต่น้องลิซ่ามาอยู่มาดามมีโชคลาภบ่อย
จ้ะ แม่นค่ะ
ถูกลอตเตอรี่
ถูกลอตเตอรี่แม่นค่ะ
เลขท้าย2 ตัวแล้วก็
ค่ะ
มีเลขหน้าบอกเลขท้าย3 ตัว
ค่ะเลขหน้ากับเลขท้าย2ตัว
ค่ะ
ค่ะ
ดีใจกับมาดามด้วยนะคะย้ำตัวเลขให้หน่อยมาดาม
ค่ะ ไอ้15กับ24ค่ะเพิ่นจับให้ เพิ่นคาบให้มัดเทื่อละ2ตัวเลยอะงงอะคาบให้แบบงงเลยอะ
15 15กับ24เนาะ
แม่นค่ะ
เป็นงวดนี้ฝาก FC มาดามก็ซื้อไว้แล้ว
แม่น
นะคะ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วค่ะ
มั่นใจมากที่สุดตัวไหนมาดาม
ก็ มักนำเพิ่นทั้ง2ตัวเลย ความมักนั่น
โอเคย้ำเป็นแนวทางเด้อพี่น้องโชคให้หมานสุขุสุขคนตรงกันก็เลขแม่กายเนาะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันไหนล่ะแม่ไก่
แม่กายก็หา1 1 หาตัว
เอาเพิ่นคือว่าเพิ่นให้29
แมนอยู่แต่ว่าหาหนึ่งก็มีแต่แหลกนะแมน
เอาบ่ โอ้ย
เพราะเป็นหยังตรงกับแห้งดีตัวมันจะง่าย
คือว่าแท้ เอามันสิซื้อได้บ่บัดทีนี้ เอาลูกเพิ่นเอาแมวบ่
ค่ะ ให้น้องแมวจับเลขให้
โอ้นอนแล้วแม่นค่ะให้เพิ่นจับก่อนวันพระ
ค่ะ ค่ะ
ศีลน้อยเนาะเขาเอิ้นศีลน้อยเนาะ
ค่ะ
ไอ้เพิ่นจับให้2ตัวเอ้ยบ่แม่น2ชุดเลยเพิ่นคาบมาเทื่อละ2ตัว2ตัว
ค่ะ
2ตัวแรกมัน24อันที่2น่ะ 15จ้ะเพิ่นคาบให้นะ
ค่ะ
แม่นแล้วแต่ว่าสิซื้อได้บ่บัดทีนี้คือว่าไปโทมกับเขาเจ้าบัดทีนี้
ฮะ เอาคือว่าฝันได้หอมเงินหอมทอง
ฮะ บ่หมายถึงว่าเราก็เอาไปเสี่ยงฝันแต่ว่าเจ้าของซื้อลอตเตอรี่ไว้น่ะฝันว่าได้
อ๋อ
สาธุถ้าแม่นสองตัวนี้ก็ขอให้ฝันได้ท่องอิหยังไปสั่นแล้ว ฝันว่าคนมาดึงท่องให้เนาะเอาเจ้าก็ดึงท่องให้ข่อยเป็นจังซั่นจังซั่นดึงมาเทื่อละดึงมาเทื่อละ
อ๋อ
ดึงมาสามเทื่อนี่ล่ะ
อันเจ้าฝันกว่านี้บ่นี่
แม่นฝันนั่น
หมายความว่าเจ้าอันจากที่น้องแมวอะจับไอ้โชคให้สองคู่แล้วนี่
แม่นคนเลยซื้อลอตเตอรี่ไว้
ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่
แม่นกับซื้อไว้ละละเจ้าของ
แล้ววันนี้เอาไปเสี่ยงฝันอีก
แม่นค่ะ
ฝันว่า
ฝันมามีคนเอา อันศูนย์เนาะเจ้าของก็เลยว่าก็เลยถ่านะ ถ้าแม่นอีหลีดิขึ้นนี่ให้ข่อยฝันไว้ข่อยได้ท่องกันนะเลยว่าจั่งซี้ล่ะบ่ได้ว่าเงินได้ให้ข่อยได้ท่องกันนะว่านะตอนนึงขึ้นมาฝันว่าจักไปไสเหรอผู้หญิงมาดึงท่องให้เอาเจ้าก็ดึงท่องให้ข่อยจังซั่นดึงแบบว่าดึงขาดเป็นท่อนดึงขาดเป็นท่อนให้ดึงให้อยู่สามเทื่อนี่ล่ะสองเทื่อหรือสามเทื่อนี่ล่ะ
โอ้ค่ะ ปาด อื ม ค่ะ อืม ดึงท่องให้สามเทือราคาเป็นท่อนเป็นสามท่อน
แม่นค่ะ ดึงท่องให้ แม่นดึงท่องให้ดึงท่องให้
โอ
เพราะว่า
้
บัดที่นี่เจ้าของพอฝันซั้นแล้วก็เลยซื้อไว้อีกซะ
โตใด
ก็ตัวนี้ล่ะซื้อไว้สองรอบแล้วก็ลอตเตอรี่ก็เป็นสามรอบ
เลขหยังเกาะเลขหยังเกาะ
15กับ24นี่
15กับ24นะคะท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
ปาดบ่ธรรมดาตัวนี้นึกว่าบ่ฝันที่แท้ฝันแล้วแต่ว่าบ่อยากตีฝันอยากเอาเลขแมว
ค่ะ
เนาะ
เพราะว่าเจ้าของซื้อตัวนี้ ก็เลยถ่าก่อนนอนนะว่าถ้าแม่นเลขสองตัวนี้เข้านี่ ให้ฝันว่าได้ทองก็ได้พะนะ กลางคืนมาก็เลยฝันว่าได้ทองนะ
ปาด แสดงว่าเล
แต่ว่าเราก็รอลุ้นวันที่1
แสดงว่าเลขเขาแล้วได้เนี่ย
แต่ว่ามันเจ็ดโอ้ยมาว่าเลขดัง
มั่นใจแล้วเนาะ ฮะ
มาว่าเลขดังนี่เฮ็ดจั่งใดแต่ว่าเจ้าของซื้อไว้แล้วเจ้าของก็เลยว่าโอ้บ่ซื้ออีกดอก
ว่าเจ๊ตังว่าเขาแล้วล่ะเขาเจ้าฝันดีปานนี้
ซื้อไว้แล้ว
เพราะว่าฝันว่าขอให้ได้ท่องมันได้ท่องแหม
ค่ะแม่นเจ้าของเลยท่านะลองท่าเบิ่งนะ
เนาะ อ่ะเป็นความฝันเด้อพี่น้องเป็นแนวทางนะคะ
แม่นอีหลีบ่จั่งซี้เราก็บ่เชื่อเนาะหมายถึงว่า
เป็นมาดามไม่เอาตัวเลขความฝันแต่ว่าเอาตัวเลขของน้องแมวนะคะ
แมวคาบ ค่ะ
24กับ15เนาะมาดามเนาะอ่ะ
แม่นค่ะ 24กับ15
เฮงๆปังๆรวยๆขอบคุณค่ะ
ค่ะ จ้ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ